สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะผมก็สำหรับวันนี้นะคะปอก็มาในลุคของอืมเด็กญี่ปุ่นนะคะ คือว่าวันนี้เนี่ยปอจะมาเล่นเกมยันเดเระบนโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่ของปอกันนะคะ จะบอกว่าเฮ้ยคือช่วงนี้เนี่ยปอเนี่ยจะเข้าห้องไวแล้วก็จะไม่ค่อยเล่นคอมนะคะ เพราะว่าปอเบื่อคอมค่ะเออ เพราะว่าปวดหลังไง ก็เลยอยากจะนอนเล่นหรือว่าเอนหลังเล่นในห้องนอนใช่ไหมก็เลยเลือกซื้อโน้ตบุ๊กอันใหม่มานะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ วันนี้นะคะปอก็จะมาป้ายยาสิ่งดีๆนะคะ บอกเลยว่าเฮ้ยของต้องมีนะคะ เพราะว่าปอเนี่ยไปโดนนะคะไปโดนโน้ตบุ๊กนะคะ รุ่น Lenovo Legion ห้า นะคะ คือจะบอกว่าช่วงนี้คือปอแบบว่าติดมากๆ แล้วก็ชอบพกพาไปเอ่อไปกินข้าวข้างนอกบ้านหรือว่าไปบ้านแม่นะคะ หรือว่าห้องนอนนะคะ คือมันสะดวกสบายแล้วก็ประทับใจนะคะ นี่เลยทุกคนค่ะ นี่คือสิ่งดีๆที่ปอจะมาอวดนะคะ น้องคือ Lenovo Legion ห้า นะคะ เป็นโน้ตบุ๊กที่เร็วแรงไม่มีกระตุกเลยนะคะ แล้วก็ลื่นนะคะ อันนี้คือปอขอรับประกันเลยนะคะ
Yeah.
เพราะว่าปอเนี่ยได้ลองไปแล้วนะคะ ตอนแรกเนี่ยปออ่ะลองเล่นใช่ไหมคะ ปอคิดว่าเฮ้ยมันจะไหวหรอ เพราะว่าตัวเกมของยันเละเนี่ยมันแบบว่าค่อนข้างไฟล์ใหญ่แล้วก็มันใช้พื้นที่เยอะไงนะคะ ก็เราเนี่ยได้ลองดูค่ะ เฮ้ยปรากฏแล้วนะคะ คือน้องตัวนี้เนี่ยไม่กระตุกเลยค่ะ คือแบบว่าลื่นปืนลื่นปืนเลยนะคะทุกคน แล้วก็สิ่งที่ปออยากจะมาเสนอคือ Lenovo Legion ห้า นะคะ เหมาะสำหรับคนที่สายเกมหรือว่าคนที่ชอบ stream สาย creator นะคะ คือเหมาะมากๆเลยนะคะ คือจะบอกว่าเจ้าตัวนี้นะคะสามารถทำงานได้หลายๆอย่างเลยนะอ่ะทุกคนค่ะ คือปอเนี่ยต้องเกริ่นก่อนนะคะว่าเจ้าตัว Lenovo Legion ห้า นะคะ เหมาะสำหรับเกมเมอร์หรือว่า creator นะคะผม คืออันนี้เนี่ยปอรับประกันได้เลยนะคะ เพราะว่าปอก็ลองมาแล้วนะคะทุกคน เป็นยังไงล่ะคะผมบอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะไม่มีไม่ได้แล้วนะคะสำหรับคนที่เป็นสายเกมนะคะ สาย stream หรือว่าอัดเกมนะคะ คือ Lenovo Legion ห้า นะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะผมที่สุดของการเล่นเกมนะคะ Lenovo Legion ห้า นะคะ บอกเลยว่า โอ้โห สายเกมอย่างปอน่ะหรือว่าอย่างเพื่อนๆนะคะ ก็ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ย คือเวลาที่ปอเล่นเกมยันเดเระผ่านคอมใช่ไหมคะ คือมันก็จะมีช่วงที่แบบว่า frame rate ตกแล้วก็ภาพกระตุกแล้วก็หน่วงด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติของเกมยันเดเระนะคะ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยเขาใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ใช้งานหนักนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะปอจะมาพิสูจน์ให้ดูนะคะว่าตัว Lenovo Legion ห้า นะคะ จะทำให้เกมยันเดเระเนี่ยกระตุกหรือเปล่านะคะ ก็ไปครับผมเราไปเล่นพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะคะปอก็เข้าเกมมาแล้วนะคะ จะบอกว่าพอเข้าเกมมาเนี่ยตัวเกมนะคะไม่กระตุกเลยนะคะผมมาทุกคนเราก็จะมาสร้างตัวละครกันนะคะโอเคเลย วันนี้ปอแต่งตัวมาเพื่อคลอสกันจังเนาะนี่นี่นี่เห็นไหมคะ คือแบบชุดเหมือนปอเลย โอเค ลุยกันเลย โอเค ก็พอปอลองวิ่งวิ่งนะคะ คือลื่นมากๆเลย โอเคครับคือเราก็เข้ามาในเกมแล้วนะคะ จะบอกว่า frame rate นะคะไม่ตกเลยแล้วก็ตัวเกมเนี่ยไม่มีการกระตุกหรือว่าหน่วงเลยนะคะ ทุกคนคือบอกเลยว่าเร็วแรงนะคะมากๆเลยนะคะ คือตัวเกมเนี่ยโหลดไวกว่าเดิมมากๆเลยนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยถ้าปอเล่นในคอมใช่ไหมตัวเกมเนี่ยจะโหลดนานค่ะ แต่ว่าพอปอมาลองเล่นใน Lenovo Legion ห้า เนี่ยคือเข้าเกมไวกว่าในคอมมากๆเลยนะคะ เฮ้ยสุดยอดเลยทุกคน โอเค ก็เดี๋ยวปอจะมาลองฆ่าคนให้ดูแล้วกันนะคะ แล้วก็จะมาดูว่าจะกระตุกหรือเปล่าเวลาฆ่าคนแล้วก็เวลาท้าต่อยคนนะคะ เพราะว่าปกตินะคะ ในคอมของปอเนี่ยเวลาท้าต่อยหรือว่าฆ่าคนเนี่ยมันจะมีความกระตุกแล้วก็หน่วงนะคะ มาปอจะมาลองท้าต่อยนักเลงดูนะคะ มาต่อยกันเพื่อนขอต่อยเลยดิโห เฮ้ยเดี๋ยวมีคนมาแล้วเร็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 วโอ้โห เฮ้ยจึ๊บ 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 เออเรียบร้อยนะคะ และนี่คือสิ่งที่ได้มานะคะ คือ frame rate ไม่ตกเลยนะคะ แล้วก็ภาพเนี่ยไม่กระตุกหรือว่าหน่วงเลยนะคะ เฮ้ย บอกเลยว่าไหลลื่นมากๆเลยนะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะคือเหตุผลที่ปอซื้อเจ้าตัวนี้มานะคะ ก็อยากจะมาบอกต่อสิ่งดีๆนะคะ ใช่แล้วเพราะว่ามันเหมาะสำหรับสาย gaming หรือว่า creator นะคะ ที่ทำงานสายเกมนะคะ ก็ต้องมีรุ่นนี้เลยครับผม การ์ดจอหรือที่เรียกว่า จี พี ยู เป็นรุ่น NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด ห้าแปดศูนย์ศูนย์ เอช ที่มาพร้อมกับระบบ เอ ไอ อัจฉริยะ Lenovo Legion เอ ไอ Engine ระบบระบายความร้อน CoolFront สามจุดศูนย์ และมาพร้อมกับลำโพง Nahimic Audio และคีย์บอร์ด Legion True Strike มีให้เลือกถึง สอง แบบเลย หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์และ สิบเจ็ด นิ้ว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เลยนะคะผม เสริมความมั่นใจให้กับเหล่าเกมเมอร์อีกขั้นด้วยแพ็กเกจประกัน Unbeatable Protection รับประกันยาวนานสูงสุดซื้อเพิ่มได้ถึง สี่ ปี Lenovo Legion ห้า วางจำหน่ายเริ่มต้นที่ราคา สามหมื่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผม และนี่เลยนะคะทุกคนค่ะ คือหน้าจอดีมากเลยทุกคน เห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็เห็นรายละเอียดชัดๆเป็นเม็ดๆเลยนะคะ แบบให้ดูกลืนไปกับเกมเลยนะคะผม โห โคตรชัดเลยทุกคน เอาล่ะครับ แล้วก็ตอนนี้นะคะ แล้วก็อยู่กันในเกม Outrider นะคะเอ่อปอขอมาทดสอบเกมนี้นะคะ อีกเกมหนึ่งแล้วกันนะคะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเขาขึ้นชื่อว่าเป็นเกมที่กราฟิกปังแล้วก็โหดมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ปอเนี่ยได้ทำการปรับภาพทุกอย่างให้สูงสุดหมดแล้วนะคะ แล้วก็อยากรู้ว่าถ้าเราใช้ frame rate เยอะๆหนักๆเนี่ย frame rate จะตกหรือเปล่านะคะ เพราะตัว GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ที่มาพร้อมกับเครื่องเนี่ยเขาจะกระตุกหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันนะคะทุกคน เอาล่ะคะ บอกเลยว่าโอ้โหภาพเกมนะคะแบบ อลังการมากๆเลยนะคะดูสิโหภาพโคตรสวยทุกคนแบบสวยมากแบบลื่นมากๆอ่ะอ่ะทุกคนลองสังเกตที่ใบไม้นะคะ แล้วก็เอ่มสิ่งต่างๆที่มันกำลังเคลื่อนไหวอยู่ตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่มีกระตุกแล้วก็ไม่มีหน่วงหรือว่า frame rate ตกเลยนะคะเฮ้ยทุกคนเห็นไหมคะว่าดูดิใบไม้ ใบไม้ผิวเหมือนของจริงสมจริงตามคำร่ำลือเลยนะคะทุกคน โอ้ว้าว สวยมากมีความแบบ เอ่มแรงเงาหรือว่าแสงเสริงคือแบบปังหมดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะคือเอ่ม ไม่หน่วงจริงๆค่ะ คือปอรับประกันเลยค่ะผมอ่ะ ไหนไหนไหนมาขอลองมั่งเด มาละค่ะปอขอมาลอง เล่นหน่อยอือ อันนี้คือเป็นการฝึกซ้อมนะคะ โอ้ โอ้โหรถถัง เอ้ยอย่ายิงนะเพื่อน อืมอืมจะยิงเหรอจะยิงเหรอไม่มีทางหรอกนะอืมไอตัวแดงๆเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะนี่นี่ ก็เราเนี่ยต้องมาขอทดสอบความแม่นยำของตัวเองก่อนนะคะแล้วก็ค่อยไปลงสนามจริงนะคะเพื่อนๆเอาละค่ะก็ ให้ทุกคนนะคะดูที่น้ำตกค่ะดูสิสวยมากคือแบบ frame rate ไม่ตกจริงๆนะคะไม่หน่วงเลยครับผมบอกเลยว่าโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยครับผม อ่า อืออือแล้วปอขอยิงก่อนนะเอ้ยเอ้ยตกใจหมดเลยเอาละ ไหนไหน เราขอดูสิเอ้ยเอ้ยมันมันกิ้งมันกิ้งมันกิ้งกิ้งเหรอกิ้งกิ้งกิ้งทำไมกิ้งทำไมไม่รอดหรอกนะ อย่ากิ้งให้มันเสียเวลาเออข้างบนเหรออืมนี่ไงเมื่อกี้คือแบบว่าปอยิงเข้าหัวเลยนะคะทุกคน มาเด้มาเด้มาเนี่ยยิงหัวมัน เออ อะไรเนี่ยไหวปะเนี่ยเพื่อน อันนี้คือทดสอบหรือเปล่าเนี่ย มันง่ายจังเลยทุกคน เฮ้ยรถถังรถถังรถถัง เฮ้ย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  เฮ้ยใกล้เกินใกล้เกิน จะบอกว่าถ้าสเปคน้อยๆ แล้วก็มาเล่นเกม Outrider นะคะ ยังไงก็ไม่รอดนะคะ กระตุกแน่นอนค่ะ แต่ว่าสำหรับเรานะคะคือ frame rate เนี่ยไม่ตกเลยนะคะ ขนาดปรับภาพสูงสุดทุกอย่างเลยนะคะ ก็คือยังรอดอยู่นะคะ เออทำให้เราเนี่ยได้เปรียบศัตรูมากขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างกระยิงล็อกเป้าเลยนะคะ บอกเลยว่าเล่นทั้งวันทั้งคืนเพลินๆเลยนะคะ แล้วก็ภาพเนี่ยคมชัดเลยนะคะทำให้เราเนี่ยเห็นศัตรูได้ง่ายขึ้นแล้วก็ชัดมากๆเลยนะคะสะบัดเมาส์ไม่ว่าวเลยสักช็อตนะครับ ราคาเจ้าตัวนี้นะคะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ บอกเลยว่าซื้อไปเนี่ยคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าการ์ดจอที่เขาให้มาเนี่ยโหดมากๆเลยนะคะ แล้วก็คุณภาพก็ดีมากๆเลยนะคะ คือสามารถเอาไปสร้างทุนต่อหรือว่าเอาไปต่อยอดได้เลยนะคะ คือเอาไปเล่นเกมทำงานหรือว่า cast เกม stream ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเล่นได้หมดเลยนะคะ ไม่มีกระตุกหรือว่าหน่วงเลยนะคะ คือลื่นปืนลื่นปืนเลยนะคะ ทุกคนคุณค่าที่คุณคู่ควรนะคะ Lenovo Legion ห้า นะคะ ก็ลองไปศึกษาแล้วก็ลองไปเอ่มหาข้อมูลดูนะคะว่าเฮ้ยฉันจะซื้อดีไหมนะคะ แต่คิดว่าต้องมีนะ ของต้องมีจริงๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ bye bye ทุกคน แล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย ฝากด้วยนะคะทุกคน Lenovo Legion ห้า นะคะ